ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ session ภาคบ่ายนะครับ ก็เราจะเริ่มจาก session ของ Site Investigation นะครับ หรือว่าการสำรวจดินนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มนะครับผมผมแนะนำตัวนิดนึง ผมสุสิทธิ์ฉายประกายแก้วนะครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม session นะครับ ด้วยการสรุปผลการอบรมการเจาะสำรวจดินรุ่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทางวสทเพิ่งได้จัดไปเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ว่าว่าเราได้ผลเป็นยังไงนะครับ จากนั้นก็จะเป็น panel discussion นะครับ ก็จะมีผู้แทนจากหน่วยงานนะครับ รวมทั้งบริษัทเจาะสำรวจ มาพูดคุยถึงเรื่องแนวทางในการยกระดับในการยกระดับมาตรฐานนะครับของการเจาะสำรวจให้มันดีขึ้นนะครับ จากนั้นสุดท้ายก็จะเป็น invited lecture นะครับจากคุณมิสเตอร์โกซาไกนะครับจากบริษัท Japan Home Shield นะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบของของ Site Investigation Session ในวันนี้นะครับโอเคนะครับก็ผมผมขอเริ่มก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการรายงานความก้าวหน้านะครับ เกี่ยวกับโครงการเจาะ โครงการอบรมการเจาะสำรวจดินรุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็ตัวตัวโครงการนะครับเราเราจัดการอบรมสำรวจนะครับ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็มีเวลา สอง วันนะครับ สาเหตุที่ที่เราจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ก็เนื่องจากเราเราพบเห็นปัญหานะครับ ทางวสท ทางผู้บริษัทเจาะสำรวจ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ เราเล็งเห็นปัญหานะครับว่าการเจาะดินเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้รับความสำคัญมากนะครับ หลายคนก็ ประเมินมันต่ำไปนะครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ รวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานนะครับ เช่น การเจาะสำรวจที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถ หรือว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากผู้ปฏิบัติงานเองนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้นะครับ เลยทำให้เกิดโครงการอบรมนะครับ การเจาะสำรวจดินขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเราต้องการที่จะยกระดับนะครับ ยกระดับมาตรฐานการเจาะสำรวจดินให้มันมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงการให้ความรู้นะครับ ความเข้าใจแก่ช่างเจาะนะครับ วิศวกร รวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมโยธาทั้งหลายนะครับ เพื่อให้งานตัวเนี้ย ในอนาคตนะครับ เราได้การเจาะสำรวจดิน เราได้พารามิเตอร์ดินที่มันมีมาตรฐาน สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ทีนี้นะครับตัวตัวหัวข้อที่เราที่เราอบรมนะครับในครั้งนี้ นะครับก็เราอบรมหลักๆก็มีสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเจาะสำรวจหลุมลึกนะครับ ก็เจาะสำรวจหลุมลึกก็จะรวมไปถึงการทดสอบ เอส พี ที นะครับหรือว่าการเก็บตัวอย่างนะครับทั้ง undisturbed sample หรือว่า disturbed sample นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราที่เราจัดอบรมก็คือเรื่องของการทดสอบ field vane shear นะครับซึ่งสองอย่างนี้หลักๆก็คือเพื่อให้เราได้ boring log แล้วก็คุณสมบัติที่มีมาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นจำนวนนะครับจำนวนผู้เข้าอบรมทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าเรามีผู้เข้าอบรมครั้งแรกนะครับรุ่นแรกอยู่ที่ประมาณหกสิบสามคนนะครับซึ่งก็เยอะกว่ากว่าที่เราคาดไว้นะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าจะมีผู้สนใจประมาณสี่สิบคนนะครับแต่เราก็ได้รับความร่วมมือนะครับทั้ง มีช่างเจาะสำรวจนะครับจากบริษัทต่างๆนะครับเป็นคนกลุ่มมากนะครับคนคนหมู่มากที่มาร่วมสำรวจนะครับก็เกือบครึ่งหนึ่งนะครับมีวิศวกรที่สนใจเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งอาจารย์ต่างๆจากมหาลัยต่างๆนะครับรวมไปถึงสาขาที่เราเกี่ยวข้องนะครับอาจจะไม่ใช่วิศวกรโดยตรงอย่างนักธรณีวิทยา นะครับแล้วก็ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆก็คือผู้ที่เป็นหน่วยงานราชการนะครับจะเห็นว่าเรามีความหลากหลายมากนะครับมีนักศึกษาบ้างนะครับก็มามาร่วมกันทั้งหมดหกสิบสามคนนะครับทีนี้อันนี้เป็นเป็นบรรยากาศนะครับ ตัวตัวการอบรมเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเรามีทั้งส่วนที่เป็นการบรรยายในห้องเรียนนะครับให้ความรู้นะครับ ดังนั้นสองวันเนี่ยครึ่งวันแรกนะครับจะเป็นเป็นการบรรยายทางด้านทฤษฎี นะครับแต่เราไม่ได้ลงทางด้าน engineering อย่างเดียวนะครับเนื่องจากเราเข้าใจว่าโอเคบางเรามีส่วนที่เป็นช่างเจาะสำรวจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการบรรยายจะเป็นกึ่ง practical นะครับก็คือเป็นการพูดถึงปัญหาทั่วไปปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วควรจะกระทำยังไงให้การเจาะสำรวจนั้นมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนครึ่งวันหลังเนี่ยจะเป็นการออกหน้าสนามนะครับเราก็จะมีสาธิตจริงนะครับโดยที่วันนั้นที่สาธิตเราก็มีบริษัทสี่บริษัทนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนต่อไปที่ให้ความร่วมมือในการมาสาธิตจริงๆนะครับโดยที่การสาธิตก็มีทั้งการใช้ rotary drilling นะครับหรือว่าการใช้สามขานะครับเพื่อมาทดสอบ เอส พี ที แล้วก็ดูถึงความแตกต่าง นะครับหรือแม้กระทั่ง นะครับหรือแม้กระทั่งการ สำรวจด้วยการทดสอบ field vane shear นะครับ field vane shear แล้วก็นำมาหลายอย่างนะครับ ถ้าถ้าบอกว่าโอเคเราปกติเราก็จะเชื่อ GeoNor เป็นเป็นสิ่งที่มาตรฐานสูงที่สุด แต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับ เราก็เล็งเห็นว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทก็ไม่มี GeoNor นะครับ เราก็นำสิ่งที่หลาย ๆ บริษัทได้ใช้จริงนะครับ มาทำให้ดู มาทำแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มี Field Venture อยู่ สาม วิธีนะครับ ก็มี GeoNor นะครับ มีอันที่ดัดแปลงมาจาก ยู เอส บี อาร์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัว Torque Length นะครับ ก็ให้ดูว่าแต่ละอันปฏิบัติยังไง แล้วก็แล้วก็มีความต่างของผลลัพธ์ที่ได้ยังไงนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ วันวันสุดท้ายเราก็มีการเสวนาร่วมนะครับ การเสวนาร่วม เพื่อให้แต่ละท่านได้แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็สอบถามถึงข้อสงสัยนะครับ เช่นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่า เอ๊ะ ตัวนี้ทำทำไมได้ค่าสูง ตัวนี้ทำไมได้ค่าต่ำนะครับ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านการเจาะสำรวจมาเป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็เป็นการตอบคำถามไปในตัว หรือแม้กระทั่งปัญหาเชิงนโยบายนะครับ อย่างเช่น เอ๊ะทำไมราคาสำรวจดินมันต่ำจังนะครับ อันนี้เราก็เราก็มีการพูดคุยว่า เอ๊ะจะทำยังไงให้มันยกมาตรฐานตัวนี้ขึ้นมานะครับ สุดท้ายเราก็มีการมอบประกาศนียบัตรนะครับสำหรับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าโอเค คนเหล่านี้นะครับได้รับการอบรมเบื้องต้นมาแล้วนะครับแสดงต้องมีความรู้ความสามารถในระดับที่ยอมรับได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไอการที่จะจะตัดสินว่าใครมีความสามารถหรือมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะครับ มันก็ต้องมีการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเรามีการทดสอบสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็คือก่อนรับการอบรมนะครับ อีกครั้งก็คือเมื่ออบรมเสร็จแล้วนะครับ โดยข้อสอบนะครับจะเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ มีข้อสอบทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เราเราถามว่าเราถามว่าเราสามารถนะครับเราสามารถใช้กระบอกบางเอ๊ะใช่ไหมฮะโทษทีผมมองไม่เห็น เราใช้กระบอกบางแทนแทน พี วี ซี ได้ไหมเออใช้ พี วี ซี แทนกระบอกบางได้ไหมนะครับ ใช้ พี วี ซี แทนกระบอกบางได้ไหมนะครับ ด้วยคำถามเนี้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมกราฟมันเหมือนกัน <laughs> โทษนะฮะกราฟน่าจะมีความผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับ จากจากผลที่เราเห็นนะครับ จากผลที่เราโอเคโทษโทษนะครับสีสีมันไม่ค่อยชัดนะครับ พอดีผมมองตัวนู้นนะครับ จากจากผลที่เราได้นะครับ ผลที่เราได้ เวลาเราถามช่างเจาะสำรวจนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวที่ที่ถามตัวที่เป็นสีเนื้อเนื้อนะฝั่งซ้ายนะครับบอกว่าช่างเจาะสำรวจเกินครึ่งนะครับ บอกว่าเรา พี วี ซี ท่อท่อ พี วี ซี มาแทนกระบอกบางได้นะฮะซึ่งจริงๆแทนได้ไหมฮะ ไม่น่าจะได้ถูกไหมครับไม่น่าจะได้ เพราะฉะนั้นจากหลังจากการสำรวจหลังจากการอบรมนะครับเราถามอีกทีหนึ่งถามคำเดิมนะครับว่าเอ๊ะเอา พี วี ซี มาแทนกระบอกบางได้ไหม ผลตอบมากลับด้านกันเลยนะฮะ จากเกินครึ่งบอกว่าใช้ได้นะครับกลายเป็นว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช้ไม่ได้ ซึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าโอเคคนที่มาสำรวจได้รับความรู้ความเข้าใจที่มันถูกต้องมากขึ้น นะครับส่วนวิศวะนะครับทางวิศวกรและอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเห็นว่าโอเคส่วนใหญ่ความเข้าใจก็จะถูกต้องมากกว่า นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ตอบว่าไม่ได้ก็สูงกว่าตั้งแต่ต้นนะครับอย่างไรก็ตามมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ยังคิดว่าได้นะครับแต่เมื่อการอบรมผ่านไปนะครับหลังจากอบรมเสร็จก็เห็นว่าโอเคมันไม่ควรใช้ด้วยสาเหตุใดๆก็ที่เราได้ได้ทำการอบรมไปนะครับอีกอีกข้อหนึ่งที่ที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างนะครับที่ยกมาเป็นตัวอย่าง ก็คืออย่างเช่นการถามว่าเอ๊ะ ปกติอัตราในการหมุนในการปั่นเพื่อทดสอบ field vane shear เนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็มีหกองศาต่อวินาทีหกองศาต่อนาทีนะครับหรือแม้กระทั่งเร็วที่สุดที่เป็นไปได้หรือช้าที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับ จากผลจากการทดสอบนะครับก่อนอบรมนะครับจะเห็นว่าช่างเจาะส่วนใหญ่ช่างเจาะส่วนใหญ่จะบอกว่าช้าที่สุดที่จะเป็นไปได้ นะครับหมุนยังไงก็ได้ให้ช้าที่สุดที่จะเป็นไปได้ ซึ่งก็ไม่ใช่นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ ขณะที่วิศวกร ก็จะไม่ได้ผิดแบบนี้แต่จะไปสับสนตรงที่เอ๊ะมันหกองศาต่อวินาทีหรือหกองศาต่อนาทีนะครับซึ่งไปสับสนตรงตรงหน่วยนะครับมันจะเห็นว่าความเข้าใจตรงนี้แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากการอบรมเราจะเห็นว่าทุกท่านนะครับก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับก็มาตอบข้อที่ถูกต้องนะครับก็มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับจะเห็นว่าผลผลการอบรมเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับผมยกมาสองตัวอย่างเฉยๆนะครับเรามีทั้งหมดสิบห้าข้อนะครับ เพราะฉะนั้นพอผมทำสรุปนะครับได้ได้มีโอกาสตรวจข้อสอบแล้วก็ทำสรุปออกมา เราจะเห็นว่านะครับเห็นว่าความรู้ก่อน ก่อนการอบรมเนี่ยอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับก็อยู่ที่เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลากหลายอาชีพนะครับบางอาชีพอย่างเช่นอาจารย์นะครับที่เป็นผู้สอนเนี่ยอาจจะสูงกว่านิดนึงก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบวิศวกรอาจจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับก็เห็นว่ามันมีมันมีช่องว่างอยู่ที่ ช่องว่างของความแตกต่าง ทางด้านความเข้าใจทางด้านทฤษฎีนะครับอย่างไรก็ตามหลังการอบรมนะครับหลังการอบรมเราเห็นว่าตัวแทนจากทุกอาชีพเนี่ย มีค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยที่ตอบถูกเนี่ยสูงขึ้นนะครับสูงขึ้น บางบางสาขาอาชีพอาจจะสูงขึ้นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บางสาขาอาชีพอาจจะสูงขึ้นไปถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากที่เริ่มอยู่ที่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพอผมเฉลี่ยออกมาทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าโอเคจากจากตอนแรกที่มันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับเรายกขึ้นไปอีกนะครับยกสูงขึ้นไปอีกนะครับอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็แสดงให้เห็นว่าโอเคคนได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หลังจากนี้ถ้าทุกท่านไปเห็นนะครับช่างเจาะก็จะไม่มีใครอยากเอากระบอก พี วี ซี มาใช้แทนกระบอกบางอีกแล้วนะครับเวลาช่างเจาะไปปฏิบัติก็ไม่มีใครอยากจะหมุน แกนก้าน field vane shear มันช้าๆแล้วนะครับก็จะไป control ที่ rate แทนทำให้มาตรฐานในการสำรวจเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับตัวโครงการอบรมเรามีคณะทำงานนะครับก็นำโดยอาจารย์สุทธิศักดิ์สรลำจากมหาลัยเกษตรนะครับก็เป็นประธานของคณะอนุกรรมการวิศวกรรมปฐพีของวสทด้วยนะครับก็มี ผมขออนุญาตไล่เรียงเรียงไปเลยนะฮะ ก็มี มีพี่ทิตินะครับปวินชนานะครับจากบริษัทเซเว่นนะครับมีพี่มีพี่ประวิทย์นะครับจากบริษัทเทนนะครับมีอาจารย์เซียนะครับจากบริษัทอัลฟานะครับมีพี่สมหมายนะครับจากบริษัท จี ที ซี แล้วก็มีสามท่านนะครับจากบริษัท เอส ที เอส ก็นำโดยคุณพานุนะครับแล้วก็มี พี่อดิศักดิ์นะครับเป็นช่างเจาะใหญ่ของ เอส ที เอส นะครับแล้วมีน้องโอมนะครับคุณคุณเชิดพันธ์ที่เขามาช่วยในการอบรมนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ทั้งหมดทั้งสี่บริษัทก็ถือเป็นเป็นแม่งานใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราอยากจะเราอยากจะ รวบรวมนะครับกลุ่มของบริษัทเจาะสำรวจดินนะครับไม่ได้รวมเฉพาะบริษัทใหญ่อยากจะรวมไปถึงผู้ปฏิบัติงานอย่างเช่น subcontractor ทั้งหลายให้เข้ามารวมกันนะครับเพื่อที่จะเดินต่อไปนะครับก้าวต่อไปของเราก็คือทำยังไงนะครับให้การเจาะสำรวจดินมันมีเป็นมาตรฐานรองรับจริงๆให้ยกระดับขึ้นมาได้จริงๆซึ่งส่วนนี้นะครับเดี๋ยวจะขอส่งต่อให้รองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สรลำนะครับเป็นผู้นำเรื่องการเสวนาในวันนี้นะครับเพื่อจะดูทิศทางดูแนวโน้มก้าวต่อไปของการเจาะสำรวจดินนะครับขอบคุณครับผม